ครั้งหนึ่ง ฉันนั้นก็ยังเหมือนกับคนอื่นที่ธรรมดา ไม่วิเศษหรือมีฤทธิ์ราคาสักได้อดท่าอะไรมากมาย แต่พอเวลาได้ผ่านไป กิเลสที่อยู่ข้างในมันสุมมันร้อน เริ่มปะทุออกมา เผาไหม้ละลายความเป็นมนุษย์สูญสิ้นสลายหมดไป จนเกินเยียวยา อย่ามาขวางทางกำลังข้าแค่ถางทางขัดขวางไม่ยามหน้าให้เลือกสักไปสักสามทาง เป็นคำสั่งปลายทางของทั้งสามร่าง คือทำตามพิการหรือจะมรณะอยากจะอยู่ดีหรือว่าตายทั้งเป็นเชื่อฟังเชื่อฟังก็บอกคำสั่งไม่ชัดเจน ถ้าเองมะเร็งนักลงทันสุดที่ฉันเองแผ่เผาจะยับเยินตอนจบฉันมารับเคลม ใครนะในที่ไม่แกล้งมาข่มเหงกับชีวิต ที่ฉันเองเชื่อเอาไว้อยู่ในสันดานมันจะต้องถูกทรมานจองล้างจองล้านไม่ชั่วกับชั่วกาลประวัติศาสตร์แม้ว่าฉันต้องถูกตีตราว่าเป็นคนเผด็จการแต่ความต้องการของฉันสำคัญกว่า ใครที่ทำไม่ถูกใจมาขัดข้ามารังควานจะใช้อำนาจสวรรค์วิมานให้มึงไปตาย ทุกอย่างเริ่มจากศูนย์ตัวเราก็จากศูนย์มีค่าเป็นสัตว์สาต้องผันตัวเป็นอสูรไร้มงกุฎประดับหัวต้องกลับมากับศูนย์อิทธิฤทธิ์ที่ได้มาทำตัวตนเรากลับหมุนแล้วก็เป็นเพียงแค่ร่างมายาในร่างมนุษย์เป็นว่าซาตานที่เคยเป็นก็ผ่านมานานมนุษยมาเริ่มเจอจ้าแล้วก็ไม่มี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 วันที่จะพ่ายมานานสัปดาห์เสียคืออิทธิฤทธิ์ที่พรรณนาไร